ความอะไรนะคนแฟนๆจิ้นกันเยอะเหลือเกินใช่ไหม
ก็อยากให้เขาเป็นแฟนกันนะพี่ถ้าส่วนตัวหนูอ้าวส่วนตัวอีกแล้วไงเห็นไหม
ไม่เป็นไรฮะ
น้องคิมเบอร์ลี่กับน้องหมากนะคะก็หลาย ๆ คนก็จะชอบคู่จิ้นคู่นี้มากนะคะ ที่เราจะฟังเขาก็บอกว่าไปเกาหลี
อืม
ล่าสุดไปเที่ยวกันถึงเกาหลี แต่ว่าไม่ได้ไปกันเองก็มีผู้จัดการ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนไป นะคะ แล้วก็บอกว่าโอเค ความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังคงเป็นแค่พี่น้อง แต่ยอมรับว่าช่วงนี้ก็สนิทกันมากขึ้นด้วยงานด้วยที่ได้เจอกันบ่อยขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีคนบอกว่ายังมีข่าวหลุดออกมานะคะ ว่าขากลับเนี่ยบนเครื่องบินเนี่ยนะคะ ทั้งคู่สวีทหวานกันมาก มีแอบจูจุ๊บ กันบนเครื่องบิน
อืม
น้อง Kimberley ก็เลยต้องออกมาพูดว่าขาไปนะไปพร้อมกันจริง แต่ขากลับเนี่ยกลับคนละเที่ยวบิน
อืม
นะคะ ก็ไม่เป็นอย่างนั้นลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องค่ะ
อ่า
ในไอจีมั้งคะรูปมันน่ารัก ไม่เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิด ขนาดนั้น ตอนนี้ก็ถือว่า เราก็ถ้าถามมันก็สนิทกันมากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ต้องดูกันไปค่ะ อยู่ที่อนาคตค่ะ
มีกระแสข่าวว่ามีคนเห็นหนูกับพี่หมากเนี่ยจุ๊บกันบนเครื่องบินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงไม่จริงค่ะไปอ่ะไปด้วยกันแต่ว่าขากลับไม่ได้ไปเดียวกัน
แก้ข่าว แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้นแน่นอน
ไม่มีจะบ้าแล้วค่ะ มันไม่จริงอะค่ะมันไม่มีแน่ๆค่ะ
นะครับท่านผู้ชมฮะก็บอกไม่จริง
ไม่จริงไม่ได้กลับด้วยกัน
จินตนาการกันต่อไป
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้